สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่ผึ้งก็กำลังทำนี่ซอสผัดกะเพราค่ะ สูตรเด็ดเลย ก็ไม่ใส่ผงปรุงรสด้วย ทำแบบสดใหม่เลยนะคะ หอมมากๆ จัดส่งตามออเดอร์ลูกค้าค่ะ บางท่านที่ไม่สะดวกทำซอสผัดกะเพราทานเองนะคะ ก็สามารถ inbox มาหาแม่ผึ้งได้นะ อันนี้ปกติก็จะทำทานเองอยู่แล้วทุกอาทิตย์นะคะ ก็เลยทำเผื่อท่านที่สั่งด้วย เราจะเป็นซอสผัดกะเพราแบบสูตรเข้มข้นเลยค่ะ ใส่เวลาทำผัดกะเพราเราก็ใส่แค่ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามปริมาณ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมสับค่ะ นำไปใส่ที่หลังเนี่ยจะหอมมากกว่า แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราชอบลงไปนะคะ ตามด้วยผัดกะเพราเป็น ซอสอเนกประสงค์นะคะ สามารถที่จะนำไปทำเป็นผัดผักข้าวผัด ได้เลยค่ะ เวลาที่นำไปปรุงอาหารก็ง่ายมากๆ อย่างเช่นทำผัดกะเพรานะคะแม่ผึ้งก็จะใส่แค่ 1-2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกสับกระเทียมสับนะคะ ความเผ็ดเราก็สามารถเลือกได้ตามความชอบเลย แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราชอบลงไป สุดท้ายก็ใบกะเพราหอมๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยได้ทานผัดกะเพราที่อร่อยเหมือนกันทุกจานเลยนะ และยิ่งเมนูผัดผักนะคะ ซอสสูตรนี้เนี่ย2 ช้อนค่ะ รับรองความอร่อยเลย เวลาเราทำผัดผักก็จะใส่กระเทียมลงไปใช่ไหมคะ เจียวให้หอมเลย ใส่เนื้อสัตว์ลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสนี่แหละค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผัดลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปผัดผักนะ เราก็จะได้ผัดผักแบบอร่อยง่ายๆ แล้วก็มีความหอมเข้มข้นของซอสสูตรนี้ด้วยค่ะ เป็นซอสที่แบบว่าสูตรเดียวนะคะ ใช้ได้ครบหมดเลยทั้งผัดผักแกงทอด แล้วก็นำไปหมักหมูเนื้อไก่ได้นะคะ ก่อนจะทอด จะหอมกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ และเวลาทำนะคะแม่ผึ้งก็จะใส่ใจทั้งในด้านวัตถุดิบ แล้วก็เคี่ยวให้ซอสค่ะมีความเข้มข้น แล้วก็ความหอมของซอสนะคะ พุ่งขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีเลย ซอสสูตรนี้ก็จะเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ในตู้เย็นจบเลย ซอสสูตรเดียวเลยค่ะ ซื้อไปขวดเดียวนี้ใช้ได้เป็นเดือนอยู่นะ แม่ผึ้งจะทำแบบสดใหม่นะคะ อาทิตย์ละ1 ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากลองทาน ก็แจ้งเข้ามาได้นะใน inbox เลย ทานแบบเหมือนที่แม่ผึ้งทำเลยนะคะ ไม่ใส่ผงปรุงรส ไม่ใส่แป้ง คุณภาพแบบว่าเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซอสสูตรนี้เด็กๆสามารถทานได้นะ เพราะว่าแม่ผึ้งไม่ได้ใส่พริก ไม่ได้ปรุงแบบว่ารสจัดจ้านมาก เพราะฉะนั้นเด็กๆทานสบายเลยค่ะ นำไปทำอาหารทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดผัดผักนะคะ หมูทอดไก่ทอดใส่ซอสสูตรนี้ลงไป เพราะแม่ผึ้งก็ทำให้ลูกสาวทานเหมือนกัน เวลาที่ลูกสาวทำอาหารก็ปรุงด้วยซอสสูตรนี้เลยค่ะ สูตรเดียวง่ายสะดวก เด็กๆก็สามารถทานได้ นี่ เราก็ได้ซอสแบบเข้มข้นแล้วนะคะ คือตอนนี้นี่กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งครัวเลยค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เดือดจัดๆเสร็จแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะแพ็คนะคะ ใส่ขวดส่งไปให้ลูกค้าตามออเดอร์ที่สั่งมา วันนี้เราทำแบบว่า2กระทะเลยนะ นี่ อันนี้ก็คือที่เคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ รอให้เย็น ส่วนกระทะนี้ก็กำลังเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวเดือดจะจัดอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมส่งความอร่อยให้ทุกท่านแล้วค่ะ หอมฟุ้งเลย แล้วก็เดี๋ยวแม่ผึ้งรอให้เขาเย็นนะคะ ซอสก็จะมีความเหนียวเข้มข้นขึ้นอีก นำไปทำอาหารนี่รับรองเลยค่ะว่าถูกปากทุกคนแน่นอนเลยนะ ไม่เค็มมากแล้วก็ไม่หวานมากนะคะ ซอสสูตรนี้กลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ